ตอนนี้เราก็มาพบกับช่อง fromff นั่นเองนะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมา พาไปดูชุดใหม่เนี่ยที่แบบมันเพิ่งเข้ามาเนาะที่จริงมันก็เข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ ก็ขอเกริ่นไว้ก่อนนะเพื่อนๆว่าใครที่รู้แล้วเนี่ยว่าแบบชุดมันมาแล้วก็ปิดคลิปไปได้เลยนะ ไม่ต้องดูเนาะจะมาบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นั่นเองนะเพื่อนๆเซิร์ฟที่เราจะเล่นก็คือเซิร์ฟไทยเนี่ยแหละเนาะอาจจะแบบไม่ใช่เซิร์ฟอังกฤษเลยเท่านั้นจะเป็นเซิร์ฟไทยเนาะก็ก่อนจะไปดูคลิปก็ขอคนละ1ติดตาม1ไลค์นะเพื่อนๆ ก็กดมาตรงร้านค้าเลยนะ ทีนี้ก็มากดตรงคำว่าแลกไอเทมเนาะ กดคำว่า token rank เหรอ ประมาณนี้ อันนี้นะ จะเป็นชุดตัวนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวใส่เต็ม เซตเลยเนาะ นี่ถ้าเต็มเซตก็ประมาณนี้นะ คือบอกเลยว่าโคตรสวยอะเพื่อนๆ จะต้องใช้ token rank ในการแลกเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็แลกกันเลยนะ แลกให้หมดเลยเนาะ ทรงผมด้วยนะ หน้ากากอะโคตรเท่นะเพื่อนๆเนี่ย หน้ากากอันนี้ ต่อไปก็จะเป็นรองเท้านะ นี่รองเท้า โอเค เดี๋ยวเราไปใส่แบบเต็มเซตกันเนาะ เต็มเซตก็ ประมาณนี้ <coughs> อ้าว มันขาดอะไรไปนะ ขาดอะไรไปก็ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ เหมือนจะเป็นหน้าอะไรมันสักอย่าง เราน่าจะต้องไปสุ่มนะเพื่อนๆ โอเคช่างมันเถอะ แต่ว่าดูรวมๆก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ดู เป็นไง โคตรสวยอะแบบสายฟรีห้ามพลาดนะเพื่อนๆ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน